สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันในการหา True Money Wallet ฟรีวันละ 20 บาทมาแนะนำกันนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าทำตามคลิปนี้นะครับ ได้ขั้นต่ำวันละ 20 แน่ๆ ชัวร์ทุกวันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนะ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ให้เราสักคนละ1ไลค์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ โอเค โดยแอปที่จะมาหา True Money Wallet วันละ 20 บาทนะครับ ก็คือเจ้าแอป True Money Wallet นี่เองนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราจะหาเงินวันละ 20 บาทแบบนี้ทุกวันได้ยังไงนะครับ โอเค ถ้าใครอยากรู้นะครับ ก็ยังไงฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำแล้วก็หาเงินวันละ 20 บาทกันนะครับ รับประกันว่าได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำตามแล้วก็ขยัน ทำตามที่ผมบอกนะครับ ได้แน่นอนวันละ 20 บาทนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นด้วยนะครับผม โอเค เริ่มต้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือกิจกรรม The Treasure Hunt นะครับผมก็คือล่า มหาสมบัติรวมมูลค่ากว่า 8 ล้านบาทเลย ก็คือกิจกรรมนี้แหละนะครับผม ก็ กดเข้าไปเลยนะครับผม ใครที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่ยังไม่ เคยเล่นนะครับ มันจะได้กุญแจฟรี 1 ดอกเนาะ แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถกดจากลิงก์ภายใต้คลิปผมนะครับ เพื่อรับกุญแจฟรีไปเลย 1 ดอกนะครับ เพื่อเปิดกล่องสมบัตินั่นเองนะครับ หรือว่า ใครไม่อยากจะใช้ลิงก์ของผมเนาะก็สามารถใช้ลิงก์ของเพื่อนๆคนอื่นๆก็ได้นะครับ ที่มาคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปของผมนะครับ ก็ ไปกดช่วยเพื่อนๆคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้นะครับ พอเรากดจากลิงก์มาแล้วนะครับผม มันก็ จะมีให้เลือก 2 รูปแบบนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีเจ้าแอป True Money Wallet เลยนะครับ ก็สามารถทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ ส่วนใครที่มีเจ้าแอป True Money Wallet อยู่แล้วนะครับ ก็ กดร่วมแคมเปญตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม โอเค คราวนี้นะครับ พอเรากดร่วมแคมเปญไปแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ True Money Wallet เนาะจากนั้นเขาก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ให้กดไปตรงคำว่าเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนะครับ จากนั้น เขาจะให้เราทำการโอนเงิน 1 บาทไปให้เพื่อนนะครับ ซึ่งเงิน 1 บาทตรงนี้นะครับ คือเราจะได้รับจาก True Money Wallet เลยนะครับ ก็คือ เหมือน True Money Wallet เขาเป็นสปอนเซอร์ที่จะจ่ายเงิน 1 บาทตรงนี้ให้เรานะครับ เราไม่ต้องเอาเงินของเราเองนะครับ ในการโอนไปให้เพื่อนนะครับผมตรงนี้ True Money Wallet เขา support ให้เราเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดโอนเงินไปให้เพื่อนนะครับ ก็คือโอนเงินไปให้คนที่ เรากดมาจากลิงก์คนนั้นแหละนะครับผม พอเรากดโอนไปเรียบร้อยนะครับ ก็มากดยืนยันการโอนเงินเนาะเขาก็จะขึ้นเนาะว่าการโอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับ แล้วก็ เรานะครับจะได้รับกุญแจเนาะมาเปิดหีบเพื่อล่าสมบัติฟรีไปเลยนะครับ1ดอกทันทีนะครับแต่ว่า กุญแจตรงนี้นะครับ1คนใน1กิจกรรมนี้นะครับสามารถรับได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆเลย1คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ จะไปสอนนะครับว่าวิธีการเปิดล่าสมบัติมันทำกันยังไงนะครับก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับพอเรามีกุญแจแล้วนะครับในการล่าสมบัติก็กดเริ่มล่าสมบัติตรงนี้ไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับในหน้านี้นะครับมันจะมีด่านทั้งหมดให้เราเล่นอยู่ด้วยกัน5ด่านนะครับ โดย เริ่มต้นเนาะ เราจะมีกุญแจแค่ดอกเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนหากุญแจกันนะครับว่า เราจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็กดไปที่กล่องเลยนะครับแต่เพื่อนๆจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่ามีกุญแจแค่ดอกเดียวนะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการเล่นเสร็จปุ๊บผมก็จะไปสอนหากุญแจฟรีกันนะครับผมโอเค คราวนี้ในการเล่นมันสังเกต control ทางด้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ชอบกล่องไหนก็ เลือกได้เลยนะครับขวาร้ายซ้ายดีเนาะผมเลือกกล่องซ้ายแล้วกันนะครับกดเปิดไปได้อะไรไหม เนี่ยได้มา5เหรียญนะครับ5เหรียญตรงนี้ก็คือ5 True Money Wallet นะครับมีมูลค่าเท่ากับ5บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองกด เปิดหีบสมบัติถัดไปนะครับเพราะว่าผมยังมีกุญแจเหลืออยู่นะครับ ก็กดเปิดเดี๋ยวจะกดเปิดให้ดู5กล่องเลยนะครับ กดลงมานะครับกล่องแรกแล้วกันเนาะ ง่ายดีอันนี้ก็ได้5 wallet นะครับผม นี่ก็กดเปิดไปอีกนะครับกดล่าไปเรื่อยๆนะครับ กล่องไหนดีอ่ะกล่องซ้ายเหมือนเดิมแล้วกันกล่องนี้เพื่อจะได้50 wallet นะครับอันนี้ได้3 wallet นะก็กดเปิดไปใหม่นะครับ จะกดเปิดให้ดู5กล่องครับกล่องสุดท้ายเนี่ย เราจะได้รับเงินรางวัลที่มันค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสที่เราจะได้รางวัลเยอะเนี่ย หรือว่ารางวัลใหญ่ๆมันก็ค่อนข้างมีอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้5 wallet อีกแล้วนะครับมาเรามาลุ้นที่กล่องสุดท้ายกันนะครับก็กดเริ่มตามล่าสมบัติไปเลย มันจะมีทองด้วยนะครับมีทองมีเงิน150บาท10บาท20บาท5บาทอะไรประมาณเนี้ย5บาทก็คือต่ำสุดแล้วนะครับก็มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ได้มา10บาทนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ในการแลกเงินก็ กดตรงคำว่าแลกเงินเลยก็ได้นะครับการแลกเงิน จะใช้อยู่ที่20บาทนะครับขั้นต่ำในการแลกเงินจะใช้อยู่ที่20บาทตอนนี้ ผมมีเหรียญอยู่ที่28เหรียญหรือว่า28บาทนั่นเองแสดงว่าผมสามารถแลกเงิน20บาทตรงนี้เข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับก็ เราก็สามารถกดตรงคำว่าแลกเงินเลยตรงนี้ได้เลยนะ แค่นี้เราก็ได้รับเงิน20บาทเข้า wallet ไปแล้วนะครับก็เลย8บาทโนก็ ค่อยไปหากุญแจมากดหรือว่าเปิดเพิ่มเอานะครับ โอเค ต่อไปสำหรับการหากุญแจฟรีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าการหากุญแจฟรีตรงนี้นะครับ เราจะได้มาจากการชวนเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเราเอาลิงก์ของเรานะครับ ไปโพสต์ไว้ตามกลุ่มต่างๆเนอะแล้วมีเพื่อนมากดจากลิงก์เรานะครับ เราถึงจะได้กุญแจ1ดอกเนอะแล้วเพื่อนคนที่มากดก็จะได้กุญแจ1ดอกเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ในการหากุญแจฟรีนะครับ ก็ให้เราเนอะใช้ Facebook ของเรานี่แหละนะครับ ใน Account ที่เราเล่นหรือว่าบัญชีที่เราใช้งานในปัจจุบันนี่แหละนะครับ ในการหากุญแจฟรีตรงนี้เพื่อมาเปิดกล่องนะครับ คราวนี้ในการทำนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะว่า True Wallet นะครับ พิมพ์ไปเลย True Wallet เนอะจากนั้นก็ให้เลือกตรงคำว่ากลุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งกลุ่ม True Money Wallet ใน Facebook นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆนะครับ มีหลากหลายกลุ่มมากๆเนาะซึ่งเราก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มไปได้เลยเนี่ย เราสามารถกดเข้าร่วมไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนาะเอาลิงก์เชิญเพื่อนของเรานะครับ ไปโพสต์ไปแปะไว้ในกลุ่ม True Money Wallet ต่างๆ ที่ผมแนะนำไปตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนาะได้กุญแจมาเปิดกล่องล่าสมบัติในกิจกรรม True Money Wallet ที่เขาแจกนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้นะว่าเราจะหากุญแจยังไงก็ลองนำวิธีที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ไปปรับใช้กับเพื่อนๆเองนะครับผมแนะนำเลยนะว่าวิธีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำเราจะได้กุญแจมาเปิดกิจกรรมนี้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมเห็นเนาะคนที่ทำนะครับเขาโพสต์ไปแบบตอนเช้าเนี่ยไปเป็น 10 กลุ่ม 20 กลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงโพสต์ใหม่นะครับ ตอนเย็นโพสต์อีกนะครับ เขาเลยได้เงินหลายบาทหลายร้อยเลยนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ เขาก็เอามาแชร์กันในกลุ่มพวกนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆนะครับ ที่เอามาแนะนำเพื่อนๆภายในช่องกันนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆคนอื่นๆภายใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีช่องทางอื่นๆนะครับ ก็ลองมาแชร์กันได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆหากุญแจฟรียังไงบ้าง หาจากไหนบ้าง และส่งไปให้ใครบ้างนะครับ ก็ลองมาแบ่งปันความคิดเห็นมาแชร์ความคิดกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เราด้วย ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ถามไว้ภายใต้คลิปเลยนะครับ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้ตอบเนอะเพราะว่างานค่อนข้างยุ่งนะครับ ถ้าเกิดมีเวลานะครับ หรือว่ามีคอมเมนต์ที่เพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือมากๆนะครับ ผมก็จะพยายามเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ